ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับ มี ตัวเลขแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมนะคะเป็นเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบลนะคะ จะให้ได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์นะคะค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเขาไปฟังเขาไปชมนำกันเลยว่างวดนี้อาจารย์สิมีแนวทางให้ตัวใดนะคะค่ะไปนำกันเลยค่ะ
ครับ
คนละเบอร์กับเบอร์นี้แม่นบ่ค่ะ
เบอร์ โอ้ แม่นเบอร์37โทรได้อยู่ครับเบอร์
ค่ะ
ครับ โทรได้37
กะ ค่ะก็โทรไปเบอร์ลงท้าย37นะคะบ่มีคนรับ
ครับ
โทรอยู่ 2-3 สาย
โอ้พอดีผมสาโทรศัพท์ไว้เพิ่งมาเมื่อกี้นี่แต่ว่าเห็นอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์มีแนวทางเหรอแม่นบ่ค่ะ
ครับเรียบเลยล่ะครับเกิดตั้งเมื่อวาน
ค่ะค่ะตอนนี้ก็นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เอาเลยเอาให้เลขวิ่งไปก่อน
ค่ะเลขวิ่ง
ครับ1150
150
ครับ
ค่ะ
จับคู่เด้อ
ค่ะ
50
50ค่ะ
51
51ค่ะ
52 59
52 59ค่ะ
ครับจุดกันมันจะมีอยู่6ตัวครับจุดกัน
กัน
ครับ
ค่ะ
กันก็มี0414
04 14
0616
06 16ค่ะ
0717แค่นี้แหละครับเนี่ย
07
บนล่าง
17
ครับ บนล่าง
ค่ะ
กลับน้ำแน่ล่ะตัวเนียนๆมันคือ50กับ51นะครับตัวเนียนมัน
ตัวเน้นคือ 50กับ51บ่ค่ะ
สองโต กับ5ครับ
เลขทั้งหมดนี่ให้ซื้อบนล่างแม่นบ่ค่ะ
ครับแมนแมน
บนล่างแล้วก็ไปกลับแม่นบ่อาจารย์
ครับแมนครับ
บนล่างไปกลับค่ะนนทิยาสิเขียนไว้ว่าบนล่างไปกลับ งวดวันที่
เอาสามโตบ่เอาสามโตจักสี่หางบ่
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันที่เดือน8 64 3โตบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สามโตก็มี150
150ค่ะ
250
250ค่ะ
650
650ค่ะ
แล้วก็750สี่หางแค่นั้นล่ะ
750 ค่ะสี่หาง อ๋อแสดงว่าอาจารย์เน้นงวดนี้50แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่น50กับ51จ้ะ คัน51 มันก็
50
ถ้าจับก็คือมี251 651แล้วก็751นี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นจับมันสิมีเน้นอยู่สองตัว50กับ51มากก็จับมาซ้ำกันนั่นล่ะ
ค่ะ เดี๋ยว
ครับ
นนทิยาขอทวนเลยเด้อค่ะเด้อ เลขวิ่งนี่อาจารย์ให้วิ่งบนล่างบ่ค่ะที่ว่าให้วิ่ง1กับ5กับ0นี่ค่ะวิ่งบนล่างบ่ค่ะ
ครับ ครับแม่นแม่น
วิ่งบนล่าง แล้วก็จับคู่ให้เลข3ตัวก็จะมี150
ครับ
250
ครับ
650
ครับ
750
ครับแม่นครับ
ไอ้เลข3ตัวนี่อาจารย์เน้นตัวใดก็ค่ะ
เน้นก็ เน้น150กับ250นี่ล่ะ
เน้
สองตัว
น150กับ250นนทิยาจะวงไว้ แล้วก็เลข2ตัวจับคู่ให้ก็จะมี50 51
ครับ
52 59ตรงกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็โตกันก็จะมี04
ครับครับครับ
14
ครับ
07 06
ครับ
16 17ตรงกันบ่ค่ะ
ครับ
เป็นบนล่างเลขทั้งหมดนี่
ครับครับครับ
บนล่างแล้วก็ปลอไปกลับแม่นบ่ค่ะนนทิยาเข้าใจถูกบ่ค่ะ
ครับครับครับ
อันแรกนี่ถ้าเกิด มีการเปลี่ยนแปลงอาจสิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะหรือว่าส่ำนี้แล้วเลย
ครับ ปุลาหาใกล้มือหาแล้วเดี๋ยวผมยังสิโทรบอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อแต่ว่าเลขมันบ่เปลี่ยนแปลงหรอกเลขอยู่ชุดเก่าแล้วผมสิเน้นให้อีก
ค่ะค่ะ ค่ะแต่ว่า
เลขก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะครับ
เลขวิ่งนี่ส่วนมากอาจารย์สิเน้นเลขหาแม่นบ่ค่ะสำหรับผู้ใดมักวิ่งนี่เน้นเลขหาแม่นบ่ค่ะเลขวิ่งนี่แหมมันสิมี1 มีหามี0แต่ว่าเน้นเลขหาแม่นบ่ค่ะนนทิยาสิวงไว้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มันมักทั้งสามตัวแต่ว่าเน้นๆให้มันคือหามันสิเด่นกว่าหมู่
อ๋ออาจารย์ว่างวดนี้มีหาแม่นบ่ค่ะ
คือจับใจ ครับ
งวดนี้น่าจะมีหาแต่ว่าเน้นเลขหาสำหรับผู้ใดมักวิ่งนี่หานี่วิ่งบนล่างได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แต่ว่าตัวเน้นก็คือ50กับ51
กับ51ครับสองตัว
ค่ะ50กับ51ตัวเน้น แล้วก็ให้ไปกลับนำบนล่าง แต่ว่าเลข3 ตัวเน้น150กับ250แต่ว่าซุ่มโตกันนี่
ครับ งวดที่แล้ว
ค่ะ
งวดที่แล้วเสียดายโอ้ยซื้อ01มาออกทั้งหน้าทั้งสามตัวหน้า
ค่ะค่ะ <laughs> เลขมันก็มีเข้ามีหลุดบ่ว่ากันค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ซื้อ901บักหลาย910
ค่ะ
ครับ
มาออกข้างหน้ารางวัลที่1แม่นบ่ค่ะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ
ครับกับสามตัวหน้า
ค่ะ3ตัวหน้า
สามครับ307พุ่นแม่นเบิดแม่นเบิดทั้งสี่ตัวมาออกเบิดมันออกเลขสูตรม่วนที่ให้ไปเบิดอันนี้งวดที่แล้ว
มาออกไอ้3ตัวหน้าเนาะ307
ครับ
ก็บ่เป็นหยังค่ะ เป็นแค่แนวทาง ชอบก็ เพิ่นก็จัดบ่ชอบก็เพิ่นก็เบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ผมเนี่ย ผมยานด้านนี้อยู่เลขชุดผมให้ไป
ค่ะ
ผมยานมีอ่านอยู่
มันก็บางครั้งมันก็ตรงกันหลายๆสำนักมันก็อั้นก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเราให้เป็นแนวทาง
ครับ
บางครั้งเลขสูตรคำนวณนี่ ก็อยากให้ปล่อยลงไวเพราะว่าคันลงช้าเพิ่นก็ว่าเราลอกการบ้านแหมค่ะ นนทิยาถึงติดต่ออาจารย์มา
ครับแม่นอยู่ดอกแต่ว่า ถ้าได้ผมก็อยากแบ่งให้ไปโหลดนะบ่อยากเอาไว้โดนนั่นน่ะเอาไป
ค่ะค่ะ
หาเพิ่นมาก็พอได้ซื้อไว้
ค่ะ เพราะว่าก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะเนาะ
ครับ
ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุด ก็
ครับ
นนทิยาก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ล่ะค่ะ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนอุบลนะคะ งวด วันที่1สิงหา2ไอ้วันที่16สิงหา2564นี่อาจารย์เพิ่นก็ให้เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งสำหรับผู้ใดมักออกกำลังกายเพิ่นก็ให้วิ่ง1กับ5กับ0บนล่างนะคะ แต่ว่าเพิ่นเน้นเลข5นะคะ อาจารย์ก็จับคู่ให้3ตัวก็จะมี150 250 650 750นะคะ ตัวเน้นของเลข3ตัวก็จะมี150กับ250นะคะ แล้วก็เลข2ตัวอาจารย์ก็จับคู่ให้50 51 52 59ตัวเน้นของเลข2ตัวจะมี50กับ51ที่นนทิยาวงไว้นี่นะคะ แล้วก็เลข3เลข2ตัวตกกันนะคะ อาจารย์ก็จะให้มา6คู่ที่นนทิยาเขียนไว้ฟังนี่นะคะ ตัวกันก็จะมี04 14 07 06 16 17นะคะ นี่คือโตกัน เลขก็จะมีบอลอไปกับบนล่างนะคะ สูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบลนะคะงวดวันที่ 16 สิงหา 2564นนทิยาจะขอยุติการนำเสนอของเลขของสูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบลไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ